สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูแกงเผ็ดซี่โครงหมูค่ะ แล้วก็ใช้เป็นพริกแกงใต้ด้วย แล้วก็จะได้ความหอมของใบยี่หร่าด้วยค่ะ วันนี้ความเผ็ดร้อนของใบยี่หร่าก็มาเต็มๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หนึ่งแพ็คค่ะ ต่อไปค่ะก็คือใบยี่หร่า วันนี้เราจะใส่ใบยี่หร่าที่เยอะหน่อยค่ะ ใบยี่หร่าก็ซื้อมา สิบ บาทค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเครื่องแกง วันนี้ใช้เป็นเครื่องแกงใต้ ส่วนวิธีการตำนะคะ ใครอยากจะรู้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างใต้คลิปค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ใช้เป็นกระทะ จากนั้นใส่ซี่โครงหมูลงไป แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใช้เป็นกะปิค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราใส่กะปิประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ละลายกะปิให้เข้ากับน้ำ เดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวเขานะคะ ต้มเขาจนกว่าซี่โครงหมูของเราจะเปื่อยค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ใส่เป็นเครื่องแกงลงไปค่ะ ใส่เป็นเครื่องแกงลงไป ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็จะต้มไปต่อนะคะ เคี่ยวไปต่อสักอีกประมาณ สิบห้า นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าชอบให้น้ำเยอะๆมากกว่านี้ค่ะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกค่ะ ก็ตั้งเคี่ยวไปอีกนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ส่วนไฟที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ เมื่อครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไป ส่วนใครชอบผงปรุง ผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วก็ต้มแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำแกงจะเดือดจัดๆค่ะ พอน้ำแกงเดือดจัดๆแล้วเราใส่ใบยี่หร่าลงไป ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบใบยี่หร่าหรือว่าไม่มีใบยี่หร่า สามารถที่จะใส่เป็นใบมะกรูดฉีกก็ได้ หรือว่าเป็นใบกะเพราก็ได้ค่ะ และขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็จะให้แค่ใบยี่หร่าสลดลงไปเท่านั้น จะไม่ทิ้งไว้นานนะคะ กับขั้นตอนนี้ค่ะ ตอนนี้แกงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงเผ็ดกระดูกหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้อร่อยแบบบ้านๆไปแล้ว สวัสดีค่ะ